ก็ในส่วนของระบบการทำงานนะครับผมก็บัตรที่ผมยังไม่ได้เพิ่มเข้าไปนะครับ พอสแกนนะครับก็จะขึ้น UID มาเฉยๆนะครับ แต่ไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับผม แล้วก็ แท็บตัวเล็กอีกแท็บนะครับผมที่ผมมีก็ ยังไม่ได้เพิ่มเข้าไปเหมือนกันนะครับผมพอสแกนก็จะขึ้น UID มาเฉยๆนะครับ แต่ไม่สามารถเปิดประตูได้ นี่นะครับไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ ในส่วนของการเพิ่มบัตรนะครับ ก็กดตัว add ตัวใหญ่ๆเนี่ยครับสีแดงๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาบัตรที่เราต้องการเพิ่มนะครับ เข้าไปสแกนมันจะขึ้นมานะครับผม จากนั้นกด skip นะครับผม บัตรนี่สามารถเพิ่มได้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แต่ผมเพิ่มไว้ที่ 20 ใบนะครับผม นี่นะครับผมเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ พอสแกนปุ๊บก็จะ นี่ครับจะขึ้น UID มานะครับ แล้วก็หลอดสีน้ำเงินก็จะติดนะครับ หลอดสีน้ำเงินนะครับ ผมเปรียบเทียบไว้ว่าเป็นการเปิดประตูนะครับผม ส่วนแถบสีน้ำเงินนะครับ ผมยังไม่ได้เพิ่มเข้าไปนะครับ พอสแกนก็จะขึ้น UID มาเฉยๆนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเปิดประตูได้ แล้วก็เราลองมาเพิ่มแท็บตัวสีน้ำเงินกันดูนะครับผม นี่ครับพอสแกนเข้าไปนะครับ แล้วก็กด skip ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลองเอาบัตรตัวเก่านะครับผมมาลองสแกนดูที่เราเคยเพิ่มไว้ก็จะขึ้นนะครับผม ขึ้น UID แล้วก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับผม แล้วก็แท็บที่เราเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ ก็ลองเอามาสแกนดูนะครับ ก็จะขึ้น UID เหมือนกันครับ แล้วก็สามารถสแกนได้เปิดประตูได้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ปุ่ม Open ข้างๆนะผมก็สามารถสั่งการได้เหมือนกันนะครับ สั่งการได้ผ่านโทรศัพท์นะครับ ก็เท่ากับการเปิดประตู ปุ่มนี้นะครับจะอยู่ข้างในบ้านนะครับผม กดปุ๊บก็จะเปิดประตูได้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับจะขึ้นนะครับ ขึ้นเปิดประตูนะครับผม นี่ครับลองกดดูไหมครับ นี่ใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ นี่ใช้งานได้นะครับผม โค้ดของเรานะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 224 บรรทัดนะครับผม สามารถปรับแต่งได้เพิ่มเติมอะไรได้ครับผม ก็ขอจบการนำเสนอระบบการทำงานเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับผม